นี่ครับทุกท่านได้ชมแบบเต็มๆเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราจะเย็บนะครับผมตัดแล้วก็จะเย็บแบ่งเป็นหุ่นนะครับทุกท่าน จะได้แค่สองผืนนะครับทุกท่านนะครับผืน ริมปลายตรงนี้นะครับผมริมปลายตัวนี้นี่จะเป็นส่วนที่เหลือมาไม่มากนะครับผม ก็สม่ำเสมอดีอยู่นะครับทุกท่านแล้วตั้งใจทำเป็นหัวเป็นท้ายนะครับผมรอบนี้นะครับผม นะครับ ลายด้านนี้มันจะมีลายด้านหนึ่งที่มันเป็นลายต่อแบบนี้ตรงนี้จะเป็นด้านริมนะครับทุกท่าน เราจะเพิ่มเส้นพิเศษนะครับผมให้มันมีการถ่วงน้ำหนักนะครับทุกท่าน นะครับผมก็คือเพิ่มความหนาของไหม ริมนี้เป็นริมริมทางล่างนะครับท่านเพราะเราจะมีแถบตรงนี้ให้นะครับผม อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับทุกท่าน พอเวลานุ่งปุ๊บมันก็จะถ่วงน้ำหนักลงนะครับท่านก็จะพลิ้วไหวนะครับผม นะครับนะครับเสร็จแล้ว <coughs> ได้ชมนะครับทุกท่าน ระยะเวลาในการทอทั้งสิ้นนะครับผมสามเดือนเก้าวันนะครับผม นะครับขึ้นวันพฤหัสก็ลงวันพฤหัสนะครับผม อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้าแล้วก็ถือว่าขอสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่าน เป็นไหนของขวัญปีใหม่ของปีนี้นะครับผมก็เป็นผ้าคอลเลกชันฤดูหนาวด้วยนะครับผมจากฝนสู่หนาวนะครับผม จากฝนสู่หนาวสู่ผืนผ้าทอของหูกคำนะครับผม ก็เป็นหูกคำประกายแห่งแสงตะวันและจันและไอ เมคานะครับผม แล้วก็อีกผืนหนึ่งก็เป็นหูกคำนะครับผม อรุณรัตติกานะครับท่านสีเขาต่างกันนะครับท่านสองผืนนี้เห็นไหมครับ บนล่างนะครับผม นะครับผมอรุณรัตติการแล้วก็ประกายแสงแห่งตะวันและเมคาเนี่ยเราจะยึดตามสีของท้องฟ้าเลยนะครับผมผืนนี้ นะครับผมแต่ผืนนี้จะเป็นช่วง ตะวันที่เริ่มใกล้ตกดินแล้วก็เข้าสู่ไอช่วงค่ำนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเขาก็จะขึมๆลงนะครับ เปลี่ยนแปลงกันไปนะครับผม